สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยังไม่ไปไหนครับ ก่อนจากคอยคลิปหนึ่งเมื่อกี้โดนเจ้า ทรายทองวิ่งไล่นะ โอ้โห เกือบตัวไม่รอดครับ
ขอบคุณค่ะมาลองเรื่องนะ
นี่ ระดับขนาดนี้นะถ้าชนผมเนี่ย มีแข้งขาหักกันบ้างนะ
จักปีหนึ่งวัน
<laughs> ปีหนึ่ง
แต่ละปีได้ปีละ3 วัน 4 วัน
ปี 3-4 วัน ปี 3 วัน 4 วัน
สูสีกัน
เอ้ย สนใจคนแน่น่ะกินนมหน่อย สนใจคนหน่อย กินแต่นมแท้ ทราย ทรายเอ้ย คือว่าเป็นตัวผู้โลด โอ้ร้อนร้อนครับดู จับดูนี่ร้อนเลยนะ วิ่งเล่นเหนื่อยไง อย่าว่าแต่สร้างคนกับห่อนไหมครับพี่น้อง แลนเหรียญน้ำกัน อิ่มแล้วเหรอฮะ เพิ่มพลังเสร็จแล้ว ชาร์จ พลัง บ่เห็นตรงเนาะแม่เขา โอเคโอเค โอ้เป็นแต่เสียบเลยเนาะดูท่าดูดนมช้างครับ
กินมันนั่นเราบ่สนใจหยังดอก
เห็นแล้ว
เขาใหญ่
คิดถึงนาโนเลย
ไปอ่อยมันไปอ่อย
หนาคืออะไรผมวะ คือแม่บอกพ่อยท่องเลยคือแมน
น้อยหนา
แมนคือแม่ไอ้ท่องเพชรไหม
ทับทิม
เออทับทิม
เออรุ่นเดียวกันนั่นแหละครับเนี่ย
คือไอ้ทับทิมเลย
ครับ
คือเนาะ
รุ่นเดียวกัน
โอ้เหมือนทับทิมมากเลยครับ
อันนี้เป็นลูกของหนุ่มสุรินทร์บ่
อันนี้เป็นลูกของ พี่หนุ่มสุรินทร์นะฮะ เออ
โอ้ยยำอ้อยมัน
วันนี้เหมือนค่อยแต่คลิป
เป็นอยู่บ่คะ
ยำเลยที่ยำเลยที่
ยำเล่นบ่
โอ้กินแท้ๆนี่ที่ครับยำยำยำกัน
ดูไอ้อ้วน ต้าอ้วน อยากดูคลิปสนุกสนุกนะ
ด่าเขาแบบ
ไปติดตามได้นะครับที่ช่องพลาย BUABAN แล้วก็ช่อง สายทอง FAMILY ครับ ถามว่าน้องก็ถ่ายทันไหมน้องก็ถ่ายไม่ทันนะครับตอนผมโดนวิ่งโดนช้างวิ่งไล่นะ <laughs> ก็คือวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ แต่ท่าน <laughs> ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนนะครับ ไล่มากพ่อเขาบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่น้องวิ่งไล่คนไกลขนาดนี้ โอ้โหวิ่งตามมาประมาณเกือบ30 วิได้ครับ
หาหมู่เล่นหรือเปล่า
พอเขาอยู่ พออยู่เขาก็เลยเตลิดเลย เออ มาแวว
ด่า ขาจนหย่อยลงเห็นนะ
ทองสุกกับพันล้าน น้องที่งายาวที่อยู่ใกล้พลอยทองก็ลูกหนุ่มสุรินทร์นะ ทองสุกกับพันล้านอ๋อสมัยแต่ก่อนเคยไปถ่ายอยู่ สมัยตอนอาเชษอยู่ครับ อันนี้น้องไม่ดีดแล้วครับ ไม่ดีดแล้วเนื่องจากว่า เขาเรียกว่าอะไร เหนื่อย เหนื่อยครับเหนื่อย เมื่อยแห้งพี่น้อง สร้างอีกแล้วเนี่ยข้างหน้าบ้านเนี่ย กกหมอกกกไม้นี่ ครับบ่เกินปีหนึ่งก็ตายเบิด <laughs> คือก่อนจะไปถึงที่นี่ต้นไม้ต้องพังก่อนนะต้นไม้ต้องพังก่อนต้นสองต้นนะ วิ่งชนนั่นวิ่งชนนี่ ลูกพี่หนุ่มมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เหมือนมากนะครับเหมือนแม่เจ้าทองเพชรจริงๆครับ อะไร ฮะอยู่ตรงนี้เลยเหรอ จิ๊ดจิ๊ด จิ๊ด
ขึ้นเป็นอยู่เลย
ดูย่นนะดูท่านผู้ชมดูรอยย่นนะ เหมือนแม่กระพุนเลย วิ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  อันนี้น้องไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะเหนื่อยแล้ว โอ้ก่อนจะออกไปนะโอ้โหรู้ว่าจะได้ออกข้อนี่โอ้โหกระโดดแบบ สุดยอดเลยฮะเหมือนกระทิงอ่ะ เหมือนกระทิงแบบจะหลุดออกจากคอกอะไรประมาณนี้ครับ
หูคว่ำเนาะ
ดูนมแม่เขาครับนมใหญ่พอๆกับแม่น้องตุลา นิสัยดีเหมือนกันเลยครับสองเชือกนี้ดูครับ แต่เล็กกว่านะเล็กกว่าประมาณ 30% ครับ
อย่างนี้แต่ของจริง
หันคนมาอยู่ดิพังบ่เหลือ
จ้า เหลือ
หายแต่ผมบ่อยู่เลย
เออ
หายแต่พอควานก็เรียบร้อยแล้ว
ลูกชายดิ
ลูกชายก็บ่ได้เขาบ่
อ๋อบ่ได้เข้า
ได้ให้บ่ได้อยู่นะ
บ่ได้ฝึกไว้
บ่ย่าน อย่างคนเดียวนะ
เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเลยป่ะครับตัวนี้ จักปี
โอ้ยเลี้ยงมาแต่2 ปีแม่
2 ปี
จ้า
ป้าตั้งแต่2 ปี
เลี้ยงมาแต่2 ปี
ไปไหนไปไหนลูกไปไหน
กองตัดกองตัด
อ๋อกองตัดกองตัด <laughs> มีกองตัดพอ
ขับไว้ขับเขาขับ
ตัวกองตัด
โอ้ เลี้ยงมาตั้งแต่2 ปีนะครับแม่เขา มันก็รักคนนั่นแหละเชื่องนะครับ เชื่องรักคน เลี้ยงมาตั้งแต่2 ปี
เลี้ยงมาแต่แม่กว่าอีนางน้อยเดียวเนาะ2 ปีจอย
จอยลงคง
ซื้อมันจะใส่
คือมาจากภาค ใต้
อ๋อ ทรายทองน่ารัก ตอนเย็นก็ไปดูน้องทรายทองได้นะครับลงคลิปช่วงเย็น ลงคลิปช่วงเย็นแต่ช่วงนี้น้องก็จะตัด
จ้าเดี๋ยวก็ตัดแล้วเดี๋ยวก็ลง
ไปดู อาจจะมีหลุดนิดๆนะฮะ โดนช้างวิ่งไล่นิดนึง <laughs> ถ้ามีติด
คลิปน่ารักน่ารัก
ขโมยกลับบ้านเราเลย ไม่ต้องขโมยดอกพี่น้องเอารถทิพล้อเอาคนนั้นรถ <laughs>
ติดตามมาแล้วค่ะคลิป
ไปเที่ยวไหม ฮะทรายทอง ไปเที่ยวฝั่งน้ำไหม
หาพี่บัวไหมไปหาพี่บัวไหม
ไปหาเดินเล่นแถว ฝั่งนู้นไหม ฮะทรายทอง
ทั้งคุณมีแต่แปลกๆ
ฝั่งผมมีแต่ตัวแสบๆ
ห่วงกระหม่อมกระมังเหรอ
หลายเนาะ ที่พ่อของอันนั้นเป็นตรงมัดตรงหยังไว้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าสร้างหลายนะบอกกล้าปล่อย
รุดบ่ได้
โอ้ปล่อยไปเลยครับ
อืม
ปล่อยก็บางคันนี้เรียบร้อย
มีแต่ง่าเนาะ
เขากินติดกันเนาะตลอดเนาะ ว่าเมกัน
หันไปทางนี้ก็สร้างง่าทางหลังก็สร้างง่า
ที่อ่างทองตกหนักมากค่ะทั้งลมทั้งฝน
แม่นยันตัวนี้มันยัน
ย่านรุดมาหากันกลางคืนน่ะเนาะ
มื้อวานขนาดสร้าง หมู่เพิ่นมาขายผลไม้มันเนาะมันหลุดแล่นไปหาตัวผู้ตัวผู้น่ะเตะเอาคักเลยโอ้
อืม
คันหลุดไปเต็มหาตัวผู้คักนี่เรียบร้อย
อืม
น้องทรายทองอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่
บ้านขุนเจทอง
บ้านขุนทรายทองนะครับ อยู่ใกล้กันห่างกันประมาณ4 กิโล ครับ จากมาตรกลางนะ
จ้า
เหมือนตุลาเลยครับ
โรงเรียนเขาเป็นปานนี้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครเสียงใคร
เขามีอันนี้ให้สระเล่นน้ำนำบ่
กำลังมา จ้าจ้ามีบ้านอยู่
มีสระมีคอกให้อย่างดี
ก็ดีแท้
นั่นแหละโครงการมันนั่นแหละมันเฮ็ดไว้แต่ว่า
อืม
พอมีโควิดก็เลยแยกย้ายกันมาอยู่เลยนะ
ทรายทอง
ดี
แล้วมีคนเบิ่งดูแลค่ะ
ช้างเผือกช้างเผือก
มันตะกร้างแล้วมันตะกร้าง
มีเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นแบบนั้น
โตหาโตบ่อยู่มันตะกร้าง
อืม
ตะกลางอยู่วัดเลยครับอยู่ละวัดก่อน
จ้าแม่นอยู่คอก
ไอ้บุญหลาย
อืม
บุญหลายกับแม่ขาปี
อืม
อืม เออนั่นแหละ
คุณนั่นบ่กัน
อยู่วัดไหนสำเขาเฮ็ด
ของอันนั้นคุณโอชากับไผ
อืม สำนักงานเขาอยู่
อยู่ในวัด
งานเขา พอกับสำนักงานเขาอยู่หมอง
อ๋อ
ร้านพิซซ่าไหม
เออ
พิซซ่าบาน่านะ
เออหน้าพิซซ่าต้องข้ามพิซซ่ามาหน้า
มันมีจักเสือกหาเสือก
หาเชือกว่า
สิ่งพูดไม่ได้ยินเลยฝนตกหนักบ่มีฝนจากเม็ดเลยอยู่นี่พี่น้อง
อากาศร้อน
มีแต่ฮิปโป มีแต่ฮิปโปนะครับ ฮิปโปหนึ่งเชือก
มา
หย่นแห้งอะ
แหมไม่ชวนแหมเบื่อมากเลยไอ้ Elephant Thailand เนี่ย บอกว่าให้มาถ่ายมาถ่าย โอ้ยเดี๋ยวไป <laughs> ทีหลังมานะจะบอกให้ Elephant Thailand น้องน่ารักมาก
แรงเหมือนดาบ
มันมีคันหนึ่งพอมีคันหนึ่ง
โอ้ยครับ
อยู่น้ำบ่
ไม่อยากกลับบ้านแล้วสิงไม่อยากกลับเลยนะฮะ
ครับดู
ปรากฏกระมังอยู่เป็นของของมันแต่ว่า
ว่าจะขอเขาอยู่ครับว่าจะขอเขาอยู่ มาคุยกับพ่อสิงห์เร็วลูกดูบัวดีกว่าอีอี
<laughs>
เดี๋ยวจองไว้ให้BUABAN โตไป เป็นผู้สาวBUABANเด้อ นินบาไส้ทอง เหมือนช้างหุ่นยนต์เลย เหมือนไหมเหมือนเนาะ
ต้องเบิ่งตอนแรกน่ารักแฮง
ยิ่งตอนวิ่งนี่โอ้โหน่ารักมากครับ
ด่างมันแม่แบบ แต่กลมๆแม่ยืดๆตัวนั้นแต่เขาแลนตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ดูบัวในฝันเหรอเสือ
ที่เขากลัวเขาแลนมวน
เหมือนคนอ้วน
สร้างผมนี่แล่นตะเลิดเลย <laughs> ชื่นใจ แล่นหายเลย
เขาป่า
เขาป่าไว้น้ำจับอยู่ไสดอก
แล่นหนีนะ
เอาBUABANก็ปล่อยแล่บ่ได้ไปแทงคนอีก <laughs> มีแต่แนวเลย
แล้วหอดหาปีแล้วคุณหาไปสั่น
ครับ 5 ปีแล้วมันยาน
เปลี่ยนอะมันเปลี่ยนอายุเนาะเราเปลี่ยนพฤติกรรมนำ
ดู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  ดู ไม่เห็นคลิปบัวเลยตั้งแต่คลิปคุณตามา อันนี้ต้องร้องเรียนไปทาง Elephant Thailand ได้เลยนะครับ ว่า ทำไม ถ่ายคลิปตอนเช้าแล้วตอนบ่ายหายไปไหน จะว่าแต่เจ้าเสือเลย เจ้าเสือในตอนเช้าของผมนี่ถึงเที่ยงครับ มาใครก็ผัดกันผัดกัน น้องเสือถ่ายบัวหน่อยคิดถึงลูกชาย รอลูกเจ๊ออกมาต้องอ้วนแน่ๆ โอ้โห ต้องสุดยอดอยู่แล้วครับ ลูกเจ๊
อยู่เนาะอยู่บ้านอยู่ ไปหมดนี่ไป
โอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายBUABANช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ 1ไลค์ 1แชร์ 1คอมเมนต์ คือ 1กำลังใจเด้อ สวัสดีจ้า